สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชการสอนแป้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/13เลขที่15ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเบญจมาศเหล่าแคชั้นมัธยมศึกษาปีที่3 3เลขที่16ค่ะ
วันนี้พวกเราจะออกมานำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์เรื่อง Smart Mailbox ค่ะ หรือ กล่องจดหมายอัจฉริยะค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน เนื่องจากปัจจุบัน เวลาที่ไปรษณีย์มาส่งของในเวลาที่เราไม่อยู่บ้าน ทำให้บางครั้ง อาจทำให้ผู้รับไม่ทราบว่ามีจดหมายมาส่ง จึงทำให้จดหมายค้างอยู่ตู้เป็นเวลานาน เพราะตู้จดหมายทึบ อาจทำให้ไม่รับข้อมูลสำคัญได้ทันเวลา จึงทำเป็นโครงงานเครื่องตรวจจับซองจดหมาย เพื่อใช้รับหรือฝากเอกสารสำคัญ เป็นลักษณะทั่วไป เอกสารทั่วไป แจ้งเตือนไปยังแอป หรือทางไลน์โดยตรงค่ะ วัตถุประสงค์ เพื่อใช้เตือนในเวลาที่มีจดหมายมาใส่ในกล่อง ข้อที่ 2 เพื่อนำสิ่งประดิษฐ์ที่ได้สร้างมาใช้อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันค่ะ
เอกสารและโครงงานที่เกี่ยวข้องวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้หลักๆเลยนะคะ ก็คือ 1 สายจัมป์ 2 บอร์ด KidBright 3 power bank 4 เป็นเซ็นเซอร์ IR ค่ะ และนี่ก็จะเป็นการต่อวงจร IR เซนเซอร์นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ และในส่วนของการต่อนะคะ ก็จะเป็นสายสีม่วง out ก็คู่กับ in 1 แล้วก็สายสีเทาก็จะเป็น GND ก็จะต้องคู่กับ GND และสายสีขาวก็จะเป็น CV ก็จะต้องคู่กับ 5 โวลต์ค่ะและในส่วนของ Line Notify นะคะ ก็ด้านล่างก็จะเป็นลิงก์ login นะคะ เราต้องเข้าลิงก์ login เพื่อที่เราจะได้โค้ดมาเชื่อมต่อกับบอร์ด KidBright และ Line ส่วนตัวของเราค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตากล่องจดหมายสำเร็จรูปแล้วนะคะ ในรูปแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวข้างหลังก็จะมีเป็น ส่วนของเจาะรูมาใส่ power bank นะคะ แต่ว่า power bank อ่ะเราสามารถใส่ไปข้างในได้เลย แต่ว่าข้างในอ่ะเราทำกล่องมาเล็กเกินก็เลยต้อง เจาะรูมาข้างนอกค่ะ และในส่วนของภาพที่2นะคะ ก็จะเป็นภาพของข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยนะคะ ข้างในก็จะมีเป็นบอร์ด KidBright เซนเซอร์ IR แล้วก็สายจัมป์สาย USB แล้วก็เป็น USB ที่มีไฟค่ะ ในส่วนที่เจาะรูข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ power bank เพื่อที่จะนำไฟจาก power bank ส่งมายังบอร์ด KidBright ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ให้เรานำกระดาษหรือจดหมายหย่อนลงไปและใน 1-2 วินาทีจะมีข้อความส่งเข้ามา ในข้อความที่ส่งเข้ามาเราจะสามารถตั้งค่าเป็นอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าในกลุ่มของเราตั้งค่าเป็น มีจดหมายมาส่งค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ
โอเคครับเยี่ยมมากสำหรับกลุ่มนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะนำเสนอครบถ้วนแล้วนะครับเป็นในเรื่องของ ที่เป็นกล่องจดหมายอัจฉริยะนะครับ ทีนี้กลุ่มของเราเนี่ยถ้าจะให้ครูคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับเผื่อว่าในอนาคตที่อยากจะนำไปต่อยอดนะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะครับ ในส่วนของจดหมายที่ส่งมาตอนนี้มันยังเป็นจดหมายที่เป็นในลักษณะของเป็นกล่องอย่างเดียวแต่ถ้าว่าเป็นงานชิ้นอื่นหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะมีการ ถ้าสมมติว่ามีไปรษณีย์มาอะไรเงี้ยอยู่หน้าบ้านของเรานะครับเราอาจจะ มีปุ่มหรือดีไซน์กล่องเพิ่มเติมเพื่อที่จะมีปุ่มให้ไปรษณีย์เนี่ยกดเรียกแล้วมีการแจ้งเตือน มายังไลน์ของบุคคลในบ้านอย่างเงี้ยเราลองนึกถึงสภาพว่าสมมติเวลาเดี๋ยวนี้เวลาเราสั่งสิ่งของเนี่ยสิ่งของไม่ได้มาเป็นซองละแต่สิ่งของมาเป็นกล่องไปรษณีย์ที่เราสั่งซื้อของจาก Lazada จาก Shopee อะไรก็ตามเวลาไปรษณีย์มาที่หน้าบ้านอย่างครับเขาก็เราไม่อยู่อย่างเงี้ยแต่เราสามารถที่จะมีปุ่มอะไรสักอย่างสักปุ่มหนึ่งให้เขาได้กดเรียกพอกดปั๊บมันก็จะมีการส่งข้อมูลมาในแอปพลิเคชัน Line เหมือนที่เราใช้ Line Notify ที่ใช้อยู่ตอนนี้มันก็น่าจะทำให้งานของเราได้ มันสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นนะครับแต่ว่าในที่นำเสนอมาเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเป็นการ สาธิตในเรื่องของคลิปตรงนั้นก็โอเคแล้วส่วนกลุ่มนี้นะครับไม่ต้องเอาคลิปตรงนั้นแหละครับที่นักเรียนส่งครูมาในไลน์ส่วนตัวแล้วก็เปิดให้เพื่อนดูเมื่อกี้นั่นแหละส่งมาอีกรอบหนึ่งได้เลยนะครับที่เป็นผลงานเพราะว่าคลิปนั้นก็มีการอธิบายค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วส่วนกลุ่มอื่นๆที่จะบันทึกคลิปก็บันทึกคลิปคล้ายๆกลุ่มเมื่อกี้ได้เลยนะครับในการนำเสนอที่จะส่งคลิปมาย้อนหลังจากนี้ครับกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้ว